พี่ว่ากูอยู่ในใจเนว่ะป้า
เปิดหน้าพี่ได้ไหม
แมน โอ้พี่มิ้นขอบคุณครับ เวลาจามเยอะๆมันเหมือนไม่สบายแล้วก็ตามันก็จะร้อน
จะเอาอย่างเดียวเลยอะ
แล้วก็ตาก็จะปิดง่วงนอน
ดูเบงมากเลย
ได้ดูครูซินหายคิดถึงนิดนึงนิดนึงจุ๊บจุ๊บ
ฮะ
คนอะไรน่ารักจัง พี่ขายขอบคุณครับ แต่ว่าขอกินอีกชิ้นได้ไหมคะ
โอเคทีนี้สร้างวิธีการสร้างช่อง
ชิ้นเดียว
YouTube ใหม่เนาะ
ไว้หาให้นะคิดถึงเจ้าซินคนดื้อไว้หาให้นะสตรอเบอรี่ได้ค่ะ
ลงชื่อเข้าใช้
ขอบคุณครับ
แป๊บเดียวก็ขึ้นแล้ว10,000อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มลงมาเรื่อยๆลง
ขออีกชิ้น
สตรีมแสดงไลฟ์สด อะไรนะพี่
ยังไม่เสร็จเหรอ
ฮะ
ยังไม่เสร็จเหรอ
ได้ไหมครับ
ครับพอพี่กอบไปตันอะไรไม่พอใจน้องๆบอกไม่ได้ได้ไง
พี่ใจเย็นดิพี่จะเอาอย่างเดียวเลยอ่ะพี่มีปัญหาอะไรกับผมไหม
พี่ว่าพี่
พี่ก็มาดิผมมาสร้างช่องยังไงพี่
ตั้งหน้า เอาสวัสดีครับ
อ้าวโห สร้างช่องเนาะ เดี๋ยว
หน้าเต็มจัง
ไม่ใช่สองชิ้น
ดู
สามชิ้น
หน้าเต็มจัง
เดี๋ยว เนี่ย
กูซินหน้าเต็มหน้าเต็ม
อ๋อ
แต่งหน้าเต็มเหรอ
อ้าวแล้วพี่ไม่บอกว่าพี่ถึงแล้วคะ เออ หนูอยู่บ้านคนละหลังกันไงที่ฝากเขาไว้
โอ้ยพี่จอย
เนี่ย
ใจเย็นดิ
อะไรเนาะ
หน้าเต็มวะสัน หน้าเต็มเหรอครู ครูหน้าเต็มนี่หมายถึงอะไรเต็มคืออ้วนเหรอ อ๋อ ครูไม่ชินอยู่ก่อนแต่งหน้าแบบเนี้ย
ฟุกเป็นฟุกพิธีกรคอนเสิร์ตเนาะ พี่
แต่งหน้าแบบเดิม
ได้ไลฟ์โชว์ดิ
แต่งหน้าแบบเดิมทุกวัน
ผู้พิธีกร
ไลฟ์ไลฟ์
Official ไม่ได้แล้วอีกแล้ว Official มันเป็นสองลักเลย
ใช่ เล็บหลุดมาแล้วจะไปทำใหม่ แล้วจึงอ้วนจัง ก็จะ45แล้ว ไม่ได้อ้วนแต่แก้มมันอ้วน มันอ้วนแค่แก้ม อีกชิ้นนึง ผู้ชายไปทำมาม่าอยู่ค่ะ กินไม่เก่งเรื่องมาม่า อยากกินเยอะ แต่งปกปิดแพนด้าใช่ เมื่อวันนี้ตัวของดาจะดำมากเป็นพิเศษเพราะว่า เป็นภูมิแพ้
เป็น
กี่ชิ้นแล้ว
ฟุก พิธีกรไลฟ์โชว์ว่าถ่ายคลิปเนาะ
ค่ะเจอกันวันที่ 25นะครูซินได้เลยค่ะ
เอางี้ก็ได้
กี่ชิ้นแล้ว
บุ๊ก SIOK แล้วก็
พอแล้ว
T SITIKORN
นัดผมแบบนี้น่ารักมากขอบคุณค่ะ
พิธีกร แล้วขีดของพี่ขีดตัวอะไรพี่ตรงกลาง
เชื่อยังว่าภูมิแพ้
ที่ขีดตรงกลางของพี่ตัวอะไร ที่ตัวเนี้ย
นั่งดูหนังไม่จามตลอดเวลาเลย เป็นกล้วยอะไรเป็นกล้วยอ่ะ
งั้นก็เป็นฟุกพิธีกร ไลฟ์โชว์
กินปูจังที่กินน้องอัน
THITIK
วันนี้น่ารักมากขอบคุณค่ะ
มาเป็นฟุกพิธีกร LIVE
พระเอกขึ้นแล้ว
SHO SHOW
น่าจะไลฟ์ค่ะ
พิธีกรเดี๋ยวไปก๊อปจากชื่อพี่มาก็ได้ครับ
ไม่มันตัวคนเดียวไทย
ไทยรถแห่ เดี๋ยวไปก๊อปตัวขีดมาตัวเดียว
ดูแลตัวเองด้วยนะคะครูตัวเองเป็นห่วงขอบคุณค่ะ
หรือว่าก๊อปชื่อไทยรถแห่มาเลยแล้วก็ก๊อปรูปโปรไฟล์มาเลย
ขอบคุณ